พระที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนชั้นไหนนะครับ ที่มีสีกาเป็นโยมอุปถากนะฮะ บอกให้สีกาออกไปไกลๆนะครับ และใช้โยมอุปถากที่เป็นผู้ชายไม่ได้เหรือมันจะตายเหรือท่าน ไอ้น้องนี่บอกเฮ้ยพวกเราอย่าไปฟัง สนับสนุนพวกให้ร้ายพระอาจารย์คึกฤทธิ์มีความประพฤติเรียบร้อยอ๋อ นี่ลูกศิษย์พระอาจารย์คึกฤทธิ์ใช่ไหมฮะ ผมเองนี่ไม่ได้อคติอะไรกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์อะไรนะครับ ผมไม่ได้อคตินะครับ แต่ว่า เพียงแต่ผมสอบถามข้อมูลจากทาง เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับว่า ผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับกรณีที่จะต้องไปจับพระดำเนินคดีพระนะครับ จับพระดำเนินคดีพระนี่ ผมไม่อยากให้เกิดหรอกครับผมเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับ วันที่ เดือนตุลานี่อย่าไปทอดกฐินอีกสองวัดนะฮะ เดือนตุลาก็จะไปทอดกฐินอีกสองวัดนะครับ แต่ว่า ในเมื่อมีคนไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับ พระอาจารย์คึกฤทธิ์นะครับ ตำรวจปปทปปทท่านเลขาโก นะครับ ก็ต้องตรวจสอบเส้นทางการเงิน การตรวจสอบเส้นทางการเงิน เงินวัด เงินวัดวัดเป็นนิติบุคคล เงินวัดได้ไปจากญาติโยมเขาศรัทธา และบริจาคเข้าไปในวัด นะครับ เจ้าอาวาสวัด จะนำไปใช้ในกิจของสงฆ์ นะครับย่อมได้ นะครับ ย่อมได้ เช่นเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟทนุบำรุงวัดทำศาลาอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องชี้แจงให้ชัดเจนนะครับ แต่กรณีที่โอนเงินวัด ไปให้บุคคลอื่น ไปให้บุคคลอื่น ถือว่ามีความผิด นะครับถือว่ามีความผิดทางอาญานะครับ แล้วเจ้าอาวาสวัดนี่เป็น ถือเป็นเสมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องรอครับรอตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาล ออกหมายจับนะครับออกหมายจับ หรืออาจจะใช้ออกหมายเรียกเข้าไปนะครับแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ชี้แจงนะครับ เงินวัดนี่ครับใครไปแตะต้องไม่ได้หรอกครับ ส่วน เจตนาจะบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์นี่ก็ต้องไปสู้คดีกันนะครับ ยังมีขั้นตอนของกระบวนการสอบสวนนะครับพนักงานสอบสวนต้องรวบรวมพยานหลักฐานนะครับรวบรวมพยานหลักฐาน งานนี้ก็จะเป็นอำนาจของทางปปทนะครับปปทถ้ากรณีเจ้าหน้าที่รัฐคือเจ้าวาดวัดเนี่ย เอาเงินวัดโอนออกไปให้บุคคลอื่นเนี่ยนะครับส่วนจะไปแก้ตัวกันยังไงนี่เป็นเรื่องของท่านนะครับที่จะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนนะครับ ยังมีชั้นพนักงานอัยการอีกนะครับจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อส่งฟ้องศาลนะฮะเพื่อส่งฟ้องศาลนะครับ แต่อาการมันไม่ดีไงนะครับอาการมันไม่ดีนะครับอาการมันไม่ดี นะฮะ คนไปแจ้งความ ทนายอนันตชัยไปแจ้งความนะครับไปแจ้งความนะครับก็ ทนายอนันตชัยก็คงมีพยานผมไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับไม่มีพยานหลักฐานในมือเลยนะครับเพียงแต่ด้วยความเป็นห่วงนะครับผมไม่อยากให้พระ ไม่อยากให้พระ รูปไหนไปถูกดำเนินคดีแล้วครับมันเสื่อมพระพุทธศาสนา นะครับ ผมไม่ได้อคติอะไรกับพระนะครับ เจอพระก็ยกมือไหว้ทั้งนั้นนะครับพระบวชใหม่ๆ เดินบิณฑบาตผมก็ยกมือไหว้ใส่บาตรนะฮะมา เพียงแต่เราเป็นห่วงนะครับพระดังๆ พอที่จะเป็นหลักในการเผยแพร่คำสอนของ พระพุทธศาสนาไปโดนล่วงกันหมดล่วงล่วงล่วงกันเป็นแถวเลยนี่นะ ผมฟังคำชี้แจงแล้วครับ <coughs> ฟังคำชี้แจงของทางวัดแล้วนะฮะที่ทนายออกมาชี้แจงนะฮะ มัน นักข่าวไม่สอบถามนักข่าวก็น่าจะถามไปตรงๆเลยว่า สรุปแล้วเอาเงินวัดโอนออกไปให้ใครหรือเปล่า นะครับ ถามแค่นี้ครับ สรุปแล้วเอาเงินวัด โอนออกไปให้ใครหรือเปล่าถ้าโอนออกไปให้มันก็จบแล้วครับ นะครับจบแล้วครบองค์ประกอบความผิดแล้วนะครับ ส่วนจะไปชี้แจงว่า เอาเงินไปทำอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเอาเงินไปทำอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เราเราไม่เราไม่รู้ครับผมฟังคำชี้แจงยังไม่เคลียร์นะครับเห็นบอกว่าจะไปตั้งมูลนิธินะครับมูลนิธิ ที่จริงน่าจะชี้แจงว่าจะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันเลยจะดีกว่านะครับ นะฮะเอาไปสร้างวัดที่เยอรมันนี่ก็จะดีกว่านะครับ แต่ไปตั้งมูลนิธิมูลนิธินี่มันไม่ใช่ไม่ใช่วัดนี่ครับมูลนิธินะครับมูลนิธิมันไม่ใช่วัดนี่ครับมูลนิธิจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เจตนารมณ์ของมูลนิธิ คนจะใช้จ่ายเงินในมูลนิธิก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบรายละเอียดนะครับ ผมพอรู้ข้อมูลจาก ทางทีมงานสอบสวนครับเอามาพูดมากไม่ได้ครับเดี๋ยวรอครับ สาธุชนญาติโยมนะครับไม่ว่าจะเป็น ใครนะครับรออีกไม่กี่วัน นะครับตำรวจก็มาพูดมากไม่ได้นะครับรอรวบรวมพยานหลักฐาน รอรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลขอมัดก่อหมายจับนะครับเดี๋ยวขั้นตอนก็ดำเนินการต่อไปนะครับ ขั้นตอนก็ดำเนินการต่อไป โอ้ เดี๋ยวนะฮะ ไอ้ไอ้กรณีไปยุ่งเกี่ยวกับสีกาหรือ ปาราชิกนี่ยังไม่มีผมยังไม่ได้รับฟังพยานหลักฐานนะครับถ้าที่ผมสอบถามนี่นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เอาเงินวัดออกไปโอนเงินวัดออกไป เอาเงินวัดออกไปใช้เนี่ยนะฮะ ผิดทำนองครองธรรมอันนี้มันมีความผิดครับมันมีความผิดนะฮะ ถูกต้องครับผู้หญิงสีกาเนี่ยไม่ควรผมนี่อคติเลยนะถ้าพระองค์ไหนที่ว่ามีสีกาเป็นโยมอุปถากเนี่ย ผมอคติครับ พระองค์ไหนก็ช่างถ้ามีสีกาเป็นโยมอุปถากผมอคติครับ ก็ใช้ผู้ชายไปสินะครับ ใช้ผู้ชายเข้าไปเป็นโยมอุปถากนะครับ เอาผู้หญิงไปใกล้ชิดนี่ไม่ได้ครับผู้หญิงมันชอบข่มกัน นะครับ อาจจะจิตใจไม่มีอะไรอ่ะอาจจะจิตใจดีก็ได้นะครับอยากจะทำบุญแต่ก็อยากแสดงตัวเป็นคนสนิท ของพระดัง ของเจ้าอาวาส ภาพมันก็จะออกมาไม่งาม พระที่เหลืออยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปไหนชั้นไหนนะครับ ที่มีสีกาเป็นโยมอุปถากนะฮะ บอกให้สีกาออกไปไกลๆนะครับ และใช้โยมอุปถากที่เป็นผู้ชายไม่ได้เหรือมันจะตายเหรือท่าน เออใช้โยมอุปถากเป็นผู้ชายนะโยมใกล้ชิดเป็นผู้ชายนะนะครับ พวกสีกาเนี่ยนะครับ ถอยออกมาหน่อยถอยห่างออกมาหน่อยดีกว่านะฮะ โอ้โห ถอยห่างมาหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเหมือน พระอาจารย์มิซุโอะ ไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปใช้ผู้หญิง นะ ไม่เข้าใจ โยมอุปถากเนี่ยเป็นผู้ชายสินะครับถ้าโยมโยมผู้หญิงก็ต้องเอาแก่รุ่นแม่แหละ นะครับ ไอ้ผู้หญิงสาวๆด้วยยิ่งแต่งตัว โชว์นั่นโชว์นี่ด้วยนี่ไม่ควรให้เข้าใกล้เลยมันไม่งามครับมันไม่งามนะครับ โอ้ยพระยังไม่ตัดจิกกระปูนี่นะครับ เอาไปใกล้ไม่ได้แล้วครับถ้าตัดจิกกระปูแล้วนี่ก็แบบขันทีก็ ว่าไปอย่างนะ เสียพระหมดนะครับเสียพระหมดนะครับอย่าให้ผู้หญิงไปใกล้เลยนะ